สวัสดีครับผมช่างกฤตครับจาก SP Solar ปราสาทเมืองใหม่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้มาติดตั้งเจ้า superbox นะครับ เป็นประปาหมู่บ้าน ใช้ ดูดน้ำสระนะครับถังขึ้นถังแชมเปญ ปั๊มที่มีอยู่เป็นของแฟรงกิน2แรงนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ superbox อินเวอร์เตอร์ตัวเก่าจะเป็น ตัวสีดำๆเล็กๆ ซึ่ง งูเขียวเข้านะแล้วพังนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น superbox ตัวนี้นะครับใช้กับปั๊ม AC ปั๊มไฟฟ้านะครับ เหมาะกับประปาหมู่บ้านหรือท่านที่มีปั๊มไฟฟ้าอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่ง DC นะครับ RPM คือรอบความเร็วมอเตอร์นะครับ 2,600 270 โวลต์ 1,800 วัตต์ กินอยู่ 6.6 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดมีโซลาร์เซลล์ถ้าแผงโซลาร์เซลล์มีไฟพอ ไฟฟ้าก็จะไม่เข้ามาร่วมนะครับ พอแดดร่มลงจาก ไฟฟ้า หรือไฟไม่พอจากแผงโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าก็จะเข้ามาไฮบริดนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ หลายแบบนะครับใช้กับ AC ก็ได้ปั๊ม DC brushless ก็ได้ แล้วก็ใช้ได้2ตัวนะครับมีจุด ต่อปั๊มได้2ตัวนี่ครับ จะมีปั๊ม1ปั๊ม2อาจจะมีคู่มือให้ต่อนะครับให้ตั้งค่า ใช้ได้3เฟส220 โวลต์แล้วก็ซิงเกิลเฟสนะครับ220 โวลต์DC brushless ก็ใช้ได้ นะครับ ใช้แผงโมโน10 แผงนะครับ เราพาไปดูน้ำไหลนะครับดูดน้ำ หนองน้ำใหญ่ขึ้นถังแชมเปญนะครับ นะครับ ความแรงของน้ำพุ่งแรงมากครับ ดูดน้ำจากหนองน้ำขึ้นไปบนถังแชมเปญ ตัวนี้เป็นปั๊ม แฟรงกิน2แรงครับ ปั๊ม AC นะครับแต่ใช้แผงโซลาร์เซลล์แปลง เพื่อมาขับปั๊มใช้งาน ตัว superbox ตัวนี้สามารถ ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เป็น option เสริม เป็นระบบ IoT สามารถควบคุมมือถือผ่านมือถือได้นะครับ จะมีฟังก์ชันเสริมสามารถใส่เข้าไปได้ ครับท่านใดสนใจติดต่อก็โทร 0952949521 บริษัท ST Solar System ครับท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาได้ครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ